เอโยสวัสดีครับผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับวันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะครับเป็นเจ้าคันนี้เลย YAMAHA YZF R15 นะครับผมปี 2022/23 เลยนะครับลูกค้าคันนี้สวยๆเท่ๆมีทรงมาให้แล้วนะครับผมมีของแต่งมาให้เล็กน้อยนะชุดสีเป็นสีน้ำเงินสวยๆเลยนะฮะเครื่องยนต์ 155 cc ระบบหัวฉีดนะครับผมท่อได้มาเป็นท่อแต่งทรงแปลกมากครับลูกค้าแต่ เสียงเอาเรื่องเลยนะเพราะๆเลยนะครับผมนะมีที่อุดกระจกมาให้ด้วยนะครับไฟหน้า LED ครับลูกค้าดอกยางหน้าหลังมีมาให้พอใช้งานนะครับโช้คหน้า upside down สีสวยๆตัดกับชุดสีรถสุดๆเลยรถอาจจะมีริ้วรอยขีดข่วนมาบ้างนะครับเป็นเรื่องปกติของรถมือ2เลยนะฮะแต่สภาพโดยรวมคือยังสวยๆเลยนะฮะโซ่สเตอร์สะอาดกริบครับลูกค้าระบบไฟติดครบนะทางร้านตรวจเช็ค service ให้เป็นที่เรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์เจ้าคันนี้กันหน่อยดีกว่านะครับผม เจ้าคันนี้นะครับลูกค้านะเลขไมล์นะครับอยู่ที่ 29,000 โลนะครับผมเราฟังเสียงท่อแต่งกันหน่อยดีกว่านะฮะ ท่อทรงแปลกมากนะฮะแต่เสียงเอาเรื่องเลยนะ ประมาณนี้ครับผมสตาร์ทติดทีเดียวรู้เรื่องเลยนะฮะ ประมาณนี้เลยนะครับผม เสียงไม่ได้ลั่นมากนะเสียงนุ่มๆเพราะๆเลยเจ้าคันนี้สามารถผ่อนจัดไฟแนนซ์ได้ด้วยนะฮะยอดดาวยอดผ่อนจะอยู่ด้านบนเลยครับคันนี้มีเล่มพร้อมเอกสารครบแล้วนะฮะหากใครสนใจนะครับช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลยครับ